ความเป็นมนุษย์และการอยู่อย่างมีคุณค่า ถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนใคร รักษาใจตน ไม่ให้เวียนวนอยู่กับความชั่วต่างๆ ก็ยังถือว่าผู้นั้นยังพอที่จะเจริญงอกงามได้อยู่ ชีวิตของคนเราจะมีความสุขสงบ มันก็ต้องมีศีลประกอบไปด้วย ตอนเริ่มต้นเอาแค่ศีลห้านี้ รักษากาย วาจา และก็ใจของตนให้อยู่ในทั้งห้าข้อนี้ ความดีก็จะประดับเข้าสู่จิตสู่ใจ เพราะศีลทั้งห้าข้อก็บอกความดีไว้อย่างถูกต้อง ไม่เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์ ไม่พูดปดมดเท็จส่อเสียด นินทรา ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ลักทรัพย์ ยักยอกเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือโกงทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ดื่มสุราของมึนเมาจนเสียสติ รากเหง้าของศีลโดยแท้ก็อยู่ตรงที่ศีลห้าข้อนี่แหละ จะศีลข้อไหนๆมันก็เริ่มตรงที่ใจนี่แหละ ถ้าหากว่าใจของคนเราไม่มีศีล ต่อให้ไปสมาทานศีลกับพระกับวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม สมาทานศีลมาสักสิบหนร้อยหน ใจของตนไม่รักษา ไปสมาทานศีลมา มันก็เปล่าประโยชน์